ล่าสุดค่ะเพื่อนๆนะคะจะได้รับชม Billionaire Exclusive Performance Video ค่ะ ซึ่งจะมีการปล่อยก็คือ สี่ทุ่มไทยนะวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า โดยโพสต์ล่าสุดจาก วาย จี จ้า ต่อมาค่ะล่าสุดค่ะมีการรายงานว่าน้องๆ Baby Monster นะคะจะเข้าร่วมรายการ Yoru no Brunch ทางช่อง ที บี เอส นะคะ ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะมารอติดตามน้องๆกันได้นะคะ วันพุธที่ ห้า กุมภาพันธ์เวลาไทยก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีค่ะ ว้าวเลยเกินหลังจากที่น้องแพรพริตานะคะทำกระแสแบบสร้างไวรัลโด่งดังมากๆเลยสำหรับการโชว์ stage โซโล่เดี่ยวนะคะที่งานคอนเสิร์ตโซลเกาหลีใต้วันที่ หนึ่ง และวันที่ สอง ค่ะเรียกได้ว่าเจ้าของเพลงนักแต่งเพลงนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่ร้องเพลงนั่นก็คือคุณแซมฟิชเชอร์และก็คุณเดมี่เวลาโตซึ่งก็มีการ repost น้องแพรวีดน้องแพรนะคะลงคลิป TikTok ต่างๆ และก็ชมน้องแพรนั่นเองนะคะ ล่าสุดค่ะทางเพลง What Other People Say นะคะไต่ขึ้นมาอยู่ในอันดับ ห้าสิบแปด ในชาร์ต iTunes Thailand Top สองร้อย แล้วเลิศมาก คือไม่ใช่แค่เขาไปฟังน้องแพรนะคะ แต่ว่าแม่แม่แฟนคลับเนี่ยเขาไป stream เพลงให้กับคุณแซมแล้วก็คุณเดมี่ด้วยเลิศตรงนี้แหละค่ะ ต่อมาค่ะอันนี้นะคะแฟนคลับเขาเล่าว่าคุณพักโซโลมอนนะคะนั่งข้างหน้าเขาไปคอนเบมอนวันที่หนึ่งนั่นเองเนาะแล้วก็พี่แกก็ enjoy มากๆเลยก็พอช็อตน้องแพรขึ้นไปนะคะ big screen ขึ้นมาพี่เขาก็พูดด้วยรอยยิ้มนะคะเขาชมน้องว่าสวยมากๆ เป็นยังไงล่ะความสวยเป็นเหตุสุดๆนะคะ ตอนที่ถ่ายรูปภาพกับน้องแพรนะคะ day one หลังเวทีก็ยืนข้างน้องแพรไปเลยจ้า